ครับผม เดี๋ยวสิมาลองตกปลากดครับผม ครับ นี่เป็นวังครับ เป็นหม่องฝายครับ นี่ น้ำมันสิไหลครับ สิมีน้ำไหลอยู่นี่ คาดว่าน่าจะมีปลากดครับผม เดี๋ยวสิลองเบิ่งครับผม เนี่ย เหม็นครับ เหม็น ติดมือ บ่ออกครับ เหม็นคักเหม็นแน่ เดี๋ยวสิมาลุ้นกันครับผม สิหมานบ่หมานครับ เมื่อคืนก็มาแล้วครับผม ได้ไปสองตัว วันนี้เอามาแก้มือใหม่ครับผม คือว่า ย้อนไปนี่ละ ใกล้ๆ นี่ละ มีอาการปะ คันตีน คันตีน สิได้ลุ้นบ่ครับผม เรียบร้อยครับ อุ๊ย ติดว่ะ อุ้ย เรียบร้อยครับ นั่น หนึ่งแต้ม ได้แล้วครับผม โอ้ย ปลากดครับ นี่ครับ แต้มหนึ่งครับ กดน้อย เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อน นะครับ ก็ใส่ไว้ในกระติกน้ำครับผม เดี๋ยวหาอีก รุ่นอีกครับผม จะมีอีกบ่